แล้วก็ที่
กลับเข้าสู่ Minecraft นะครับนี้ เดี๋ยววันนี้นะครับ
โคโคน่า
เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะวางแผนขโมยของนะครับ
แบบ ไปไปไป เลยเหรอ ไหนอันนี้ต้นอะไรอ่ะ
เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาวางแผนขโมยของปันครับ
อุ้ยอันนี้หายากหายาก
ปันปันเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินไหมพี่จะพูดอะไร
ไม่เคยเจอเลย
ปัน
ฮะ
เมื่อกี้ได้ยินไหมพี่จะพูดอะไร
ไม่อยู่
โอเคไม่ต้องได้ยินหรอก ตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดิน พี่ถอนหญ้าปลอมก่อนได้ไหมตอนเนี้ย
ก็แขกเลย
อืมเดี๋ยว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 ค่อยปลูกใหม่ อุ๊ย หืมได้เมล็ดเพิ่มด้วยนะจ๊ะ บอกเลยว่าแรม ปัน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 รู้จักอีเมลอนไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเหรอ เดี๋ยวถ้าพี่ปิ้งเนื้อปิ้งเนื้อเสร็จเดี๋ยวเราเข้าถ้ำลงลงเหมืองเลยนะ
อืม
ส่วน ส่วนทอสส่วนส่วนทอสอันนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเอง
ช้าไปเลย
เออก็ขาดน่ะ
โคตรขาดช็อตอะ
ไม่ทอสไม่ขาดแต่แต่ถ่านนะมันขาด
อือฮึ
ถ่านมันไม่พอใช่ไหม ที่ว่าที่เราจะลงนะครับก็คือ นี่นี่นี่ปัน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 ตามพี่มา
แล้วก็จะแรงแรง หลง
ไม่มีไม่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 ต้องมาแล้วมาเลย
กูเจาะหนู
หืม
กูเจาะแตกอะเนี่ย
อะไรของพี่ก็เหมือนของพี่ก็จะแตกเหมือนกันเนี่ย หมวกพี่แตกไปแล้วด้วยมั้งน่ะ
หมวกหนูก็แตก
อุ้ยพี่ไม่สมประกอบกับปุ้นปันนิกมาแล้ว อ่ะงั้นพี่ไปสำรวจก่อนนะ ไปแล้วมาเก็บมาเก็บของเองแล้วกันพี่กลับแล้วบ๊ายบาย
โอ้
เฮ้ยตายเองมาเก็บเองเลย
เก็บได้พี่เก็บไว้
พอพี่เก็บให้ก็หาว่าแย่งเลเวลมาเก็บเองเลยมา
เออระวังครับเด็กเอ้าเด็กของเราคือเด็ก
ใช่ ระวังนะ
ระวังเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย
ไปปิดคลิปให้เท่านี้เลยจบจบ
เรื่องอะไร
เอ้าแล้วโดนอะไรอ่ะเมื่อกี้ ไปถึงพี่อะโดนอะไร ทำไมเจ็บ
ไว
ไม่เก็บของแล้วเหรอ
เก็บอยู่ซื้อซื้อ ซื้อซื้อ
เอาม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 าลงมา
เก็บของตั้งเยอะแยะ
ไม่คือไม่คือ
ข้าวหน่อยขอข้าวขอข้าวมาหาพี่หน่อย
ฮะ
ขอข้าวขอข้าวหนึ่งก้อน ขอข้าวของ
ไม่ฆ่าใช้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  skill วิ่งหมาไปเลยมา เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เฝ้าดูให้
โอ้โอ้
หนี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  ปัน ปันมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย <coughs> ของสำคัญเอามายัง
นี่ขาดของอะไรขาดงู
ขาธนูช่างมันมาเลย เพชรธนูบ้านเรามีเยอะ ของพี่ก็ มันมีดอกจาก skeleton อยู่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าทำฟาร์มแล้วน่าจะได้ใช้อีกนานเลยแหละ
ขนมปังขนมปัง
นะฮะ ใช่ไหมใช่ไหมปันปัน ธนูปันไม่ได้เก็บมาใช่ไหม
ฮะ
ธนูปันไม่ได้เก็บมาใช่ไหม อ่ะนี่
เก็บมาพี่ป้อนอ่ะ เก็บมา
สภาพเต็มสภาพเต็มด้วยนะยังไม่ได้เหมือนยังไม่ได้ใช้อ่ะ ปะ ของครบแล้วใช่ไหมที่เก็บมาทั้งหมด
แต่วิวไม่ครบใช่ไหม
ทั้งถ่านถ่านถ่านที่ ปันเก็บมานี่คือเอามาด้วยใช่ไหม
เฮ้อ
ช่างมัน
หนูเก็บมาสี่สิบหกก้อนอ่ะทานอ่ะ
ถ่านเนาะเอ้ยเอาเอาเอามาใส่ช่องที่พี่กำลังเปิดเลย
อ่ะฮะ ถ่านไม่ถ่านอยู่ข้างล่างอะที่หนูเก็บมา
หืม
ถ่านที่หนูเก็บมามันอยู่มันอยู่ข้างล่างเลย
โอ้ยเอาไปเก็บเองก็ได้ เนี่ยเห็นไหมใช้ชีวิตไม่เคยจะคุ้มเลยอ่ะ สุดท้ายก็เลยสามสิบนาทีเช่นเคยนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวปักท็อตด้วยละ อื้อหือ มาสกิ ดีสปอนหายแล้วด้วยมั้งนะ เอ้ยของอะของอะเอ้ย ขโมยเหรอ ไอ้นี่อีกตัว อืม เอิ่มขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งด้วยนะครับตอนนี้ เหมือนจะหายนะฮะหายไปเลยอ่ะ
ถ่านนะ
อืม เป็นไงล่ะใช้ชีวิตไม่คุ้ม โอ้จะตาย
เหรียญห้าไหม
เดี๋ยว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 ของ อึ๊บ
โอ้ย เดี๋ยวเรียกทีมอัพอัพ
โอ้โหมาเต็มเลย โอ้โหอันนี้มาแบบคั่วอีก
จัดการ กูบุตูอะไรจะพูดเลย
ไม่ต้องประกาศแทนกูเลยนะปัน ไม่ต้องประกาศแทนพี่เลย
ไปเจอกูบุตุ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวนะทานนะ
เออพี่กลับบ้านแล้วไม่ไม่อยู่แล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
กี่ก้อน กี่ก้อนอ่ะ
ก็ของเดิมแหละมั้ง นอนยังอะบ้านนั้นอะ
ยังไม่นอนเลยก็รอพี่ก้อนอยู่
อุ้ยไม่ต้องรอพี่บอกเลย รอไปก็เสียประโยชน์เปล่า อือหือ เดี๋ยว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 กลับมาได้ก็บุญแล้วฉัน เมื่อกี้นึกว่าจะไม่ได้เก็บถ่านแล้วนะเนี่ย
คือเก็บได้กี่กี่ก้อน
หื
คือเก็บได้กี่ก้อน
ตอนนี้เหรอ
อืม
ยี่สิบหกก้อน
โอ้
เดี๋ยวนะ
เพื่อนแม่
ตอนแรกปันเก็บได้เท่าไหร่
ได้เหรอ ยี่สิบยี่สิบสามสิบกว่า
สามสิบหรอ โอ้ ได้กลับมายี่สิบหก
โอ้ซอมบี้ซอมบี้มาบ้านพี่อะไรพี่ก้อน
คุณภาพไม่คุ้มเลยอะไรอ่ะ
ซอมบี้มาบ้านเนาะ
เดี๋ยวช่วย คุณซูรี่ตุยเพราะซอมบี้อีกแล้วนะครับ
บุกบ้านทำไมวะ
มันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในบ้านเลย
โอ้โหให้ตายเถอะตายแล้วใช่ไหม อ่ะส่วนถ่านเดี๋ยวผมเก็บไว้เลยนะ ไปจบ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 เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ